ทุกคนตอนนี้เรากับเปลี่ยนชุดเป็นที่ร้อยค่ะ <laughs> กับน้องไอซ์นะคะ นี่เปลี่ยนชุด เราจะไปเล่นน้ำบลูละกูนกันค่ะ
พร้อมเล่นน้ำแล้วค่ะ คนเยอะมาก
คนหลายเนาะเมื่อกี้ฝนตกทุกคน แต่ว่าเศร้าแล้ว ตอนนี้แดดออก
แดดแจ้งจ้างปัง
ตอนนี้แดดออกเลย เอา
แจ้งจ้างปัง
น่าจะบ่ได้โดดละเบิงทรงนี่ น่าจะสุดเป็นแบบนี้น่าจะบ่ได้โดดนะ มีแต่พุ่มน้ำกับพ่อแหละทุกคน วันนั้นนักท่องเที่ยวย่างหลายเลยอะ น้องธิดาไปใส่เลยเนาะ
มันโดดอยู่บ่ล่ะ
มันโดดแล้วบ่ โดดแล้วบ่เนาะ
โอ้
โอ้ย เฮ้ย
มันสูงจริงๆนะข้างบนอ่ะ
เฮ้ย จะโดดไหมเฮ้ย โดดไหมโดดไหม มีแต่คนลุ้นมีแต่คนเชียร์ <laughs> เอาโดดอยู่บ่นี่ อุ้ยวันนี้ทุกคนป่าอย่างใสเลยปลาไหลน้ำใสแห้ง เอา
Con đừngต้องphím được.
เอาบ่โดดเลยโดดเลย
Này con đangต้อง
โดดเลยลุ้นอยู่ทางนี้ก็ลุ้นอยู่เนี่ยเย้ ไปเอา ไปวันนี้คนลุ้นเต็มเลยทุกคน น้องหมา จะลงน้ำได้ไหม ไป เขาน่าจะ บ่ได้ อ่ะ บ่ได้โตนะทุกคนบ่ได้โดดหรอกมีแต่ว่าสีลงพุ่มก็พอแหละ เดี๋ยวกระโปรงมันปืดทุกคน ไปนี่แหละเอ้ย ไป
โชคดีนะเอาเทพ
โอ้จะไปไส จะไปไส โอ้
ครั้งแรกของธิดาลาว
สองสามไปเลยไปเลย หนึ่ง
<laughs>
เขาบอกใครจะดอก
เอา
ครั้งแรกของธิดา
เอา
2
จี
4 5 6 7
一二三四五六七八。
ลง
3 4
ลงเลย
มาโลดมาโลด
โอ้ ลงเลยลงเลยวันนั้นน้องธิดาตื่นเต้นแฮงครั้งแรกเพิ่นว่าเคยลินน้ำ เคยมาสถานที่แห่งนี้
หนูน่ะอยู่ทำไมหนูน่ะ
เลย
เอ้ยทางกัน
Ready go
ลงเลยลงเลยหนึ่ง
หนูน่ะลงไป
สอง หนึ่ง สอง
รุ่นเขาอยู่หัน
ลุ้นอยู่ตอนนี้กันเลย เลยไปไปไป
ขาเอามืออยู่
เดินเลย
ไปเลย ไป
อ้าว
เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม
อยากเอาที่ข้อหัวเหมือนเขา
โอ้ยเนาะ
แต่งตัวเยอะซะจริงเลย
เก่งมากเก่งมาก
very very good
ว่าไปกัน
ไปทุกคนวันนี้เรากับสิลงคือกันเนาะแต่ก็ไม่ได้โดดคือเขาดอกยานทุกคน
ยังไม่ลงนะครับยังไม่ลงแต่ไปเชียร์เขาลงน้ำ
เอาลงเลยลงเลย ลงเลย
ธิดาลาวเราลงลูก
ลงภูมิเลย
ไปเลยนะพี่ไอ้
ไปให้พี่ไอ้
ไปเลย
ลงเลยลงเลย
พาลงไป
ไปพร้อมกัน
โอ้ยคือเย็นเลยเนาะ
ไปลงเลยลงเลย
ให้พี่ไอ้พาลง
โอ้ย
เอาลงลง
เย็นมากเลย
ให้โฟกัสลง
แต่ว่า ขึ้นตรงนี้เขาจะโดดสับแล้วนะ
เออเขาจะโดดสับหัวดิ
อ๋อ
เราไปลงฝั่งนู้นฝั่งหลังหนูก็ได้
ไปลงฝั่งนั้น
ไปทางไหนก็ได้ลงไปเลย
เดี๋ยวฝากกระโดดใส่หัวไปเด้อ
เออไปทางนั้นแหละไปข้างหน้านั่นแหละ
เออหรือทางนั้นหรือทางนั้น
เดี๋ยวคอยไปก่อน
ไปเลย อ้าว โว้ย <laughs> ตกใจ
ฮะมาแต่ไหนวะ
<laughs> ตกใจ
ป้าตกใจใส่พระลาด
อ้าวลงลง
ป้าปลาคือตัวใหญ่แท้
ลงเลย ลงเลย ไปจับปลามากินด้วยนะ <laughs> โอ้ยมีชูมีอันนี้กันยังอันนั้นอยู่ยังย่านอยู่
นี่มันลงร่องนี้นี่
เฮ้ยมันคือลงไป
เออ
ไปกันเด้อ
ไปลงเลย
เดี๋ยวพ่อโดนมันทับหัวไปเด้อไปก่อน
เย็นอ่ะ
นั่นไปหาชิงช้าหน่ะไป
มันลอยไม่ไป
เย็นไหม
พี่ไอ้มันจะไปแล้วมันลอยไม่ไปอ่ะ
เอาน้องธิดาเล่นน้ำครั้งแรกอยู่ที่บลูละกูนเมืองวังเวียง
ลอยยังไงอ่ะ
เอาห่วงยางออกดิมันจะลอยไป
ทุกคนตื่นตาตื่นใจมากเลยตอนนี้
โอ้ยโอ้ยเอาขึ้นแน่ดึงขึ้นไปแน่
<laughs>
เดี๋ยวเอาห่วงยางออกนี่ดึงขึ้นแน่ดึงขึ้นแน่
สุดท้ายมันไม่จมเห็นไหมน่ะมันดีแล้วนั่นน่ะ
เดี๋ยวหนูเอาห่วงยางออกก่อนมันลอยไม่ไป อ่ะเอาเทพ เอาไปให้ผู้สาว บอกเขาด้วยนะ50,000 กีบ
โอ้50,000 กีบ ใจดีแท้สาวให้ผู้สาวอีก โอ้ คุณพระคุณเจ้า
มาลงทางไหน
มาเอาน้องลงก่อน
ถ้าไม่อยากให้น้ำเข้าตา ปาดใส่แว่นตาเลยนะกันน้ำ ไม่ห่วงอ่ะ
มาแล้วนะครับ
เดี๋ยวโยนครอบให้นะ
สอง
อู้อันนั้นเทกตาดิ
พี่ฟ้า3,000 กีบ
สามสาว สามสาวลงเล่นน้ำแล้วนะครับ
ไปลอดใต้สะพานเลยนะอย่าไปลอดทางโน้นนะ
พี่ปรารถนาพี่ไอซ์แล้วก็น้องลิงน้อย ธิดาลาว
มันใส่ชูชีพกับหัวเป็น
นะแว่นตาไหลแล้วไหมนะแว่นตาตกแล้วใช่ไหมนะ นะ
ไหนไหน
แว่นตาตกด้านหลังแล้วใช่ไหมนะ
แว่นตาตกแล้ว
ลงแว่นตาแล้ว เอออยู่ตรงนั้นแหละ
มุดเอาแว่นตาหน่อย
กี่บาทแว่นตาแพงอีกไหม
มาซอยทางนี้ก่อน
พี่ปาดมุดเอาแว่นตา
มาซอยทางนี้ก่อน
ขาถึงอยู่
เออเอาเท้าคีบเอา เจอไหม
เห็นแต่ดินโอ้นี่ไงเจอแล้ว
เออคีบเอา
โกโก้
มาแว่นตามาเก็บให้มา
มาซอยทางนี้ก่อน
ไปสิไป
<laughs> อยู่นั่นคนเดียวนะคราวนี้เขาจะขึ้นกันหมดแล้ว
เอานะ
ธิดาลาว
ไหนแว่นตาเจอนะเออเอามานี่มาเก็บให้มาเดี๋ยวมันจะหล่น
อยู่นั่นคนเดียวนะเขาจะขึ้นกันหมดแล้วคราวนี้
อ๋อ คำสมิดา
<laughs> เขาไหว้เราก็ไหว้คืนสิลูกทำไมเราไม่ไหว้ยกมือขอบคุณอ่ะ
คำสมิดา
เกาหลีเขาไม่ได้ว่าไง
พี่ดา
ลาวอะไรลาวอะไร
ลาวไทยแลนด์
เราไทยแลนด์
ลาวสบายดีตัว
เราสบายดี
สบายดี
สบายดี
โอ้ยอย่าต้อง
ยกมือ <laughs> คนดูทั้งนั้นเลยเนี่ยโอ้โห
เขาตกมือแล้ว
เออ
เอากอดอกปิดจมูก
เนี่ยเบ้าแบบนี้เหรอจริงอยากโดดนะ
ปิดจมูกด้วย ลง
ลงลงมันจะ
ลง ลงมันก็จะลอยขึ้น
รับแรงน้ำ พร้อม
หนึ่ง สอง สาม
ยาน ไอ้ลงนะ โดดปุ๊บเดี๋ยวเข้าเลยนี่
เอาไปลงเลยปิดจมูก
โอ้ยยานว่ะมันคืนไม่ได้หลียานไม่ได้หลี ไปเลยไปเลยไปเลย
แค่ในน้ำก็5 เมตรข้างบนขึ้นมาอีกประมาณ
ว่าไงคนบอกเลยได้
6-7 เมตร
อย่าเว้าแม่อย่าเว้า อย่าเว้า มา
ไม่
เอา
โดนเลยเฮ้ยโดนแล้ว
เอาก็ตัวเอง
กอดอกกระโดดไปเลย
ลองดูพี่หมาไม่เคยโดด
เอาพี่ไม่เคยโดดพี่ก็ลงไปเลย
อย่าให้พอขอร้องแหละ
น่ะเขาเจียอยู่น่ะ
น่าแต่ว่ามันถือกล้องนานแล้วเนี่ย
แบตเตอรี่หมดเด้
อยู่กลางนั้นน่ะคนกำลังมา
เอาหัวลงกันมะ
เอาขาลงเอาขา
โตเลย
เออ
ลงใช่
กระโดดลงท่าเรายืนนี่แหละ
ไป กระโดด
โอ้จังมาหยังหลาย
โอ้คนดูเยอะมากเลย
เฮ้ยคุณนึงจะขึ้นมาโดดแล้วน่ะ
ป้า
ใช่ไหมไม่ตายใช่ไหม
อ้าว
ไหนไหนโอ้ลงด้วยกัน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 โอเค ลงด้วยกัน ให้เขาลงกัน
ดูตัวอย่าง
ตัวอย่างตัวอย่าง
วิทมี
เออเออ
ทิ้งยาไปสองคนตายเลย
ขี่คอเลย
ทีละคนมันจะสองคนเด็ก
โอ้ โอ้ย โอ้
เดี๋ยว ช่วยด้วยนะอย่าพาไปอย่าพาไป
เขาจะ
เดี๋ยวลอยมาก่อนช่วยช่วยกัน
โอ้ยคนเยอะมากเลย
มาอยู่ตรงนี้เลยมา
โอ้โหท่านผู้ชมเยอะมากเลย พร้อม
ตายห่า ไม่น่าขึ้นมาเลย
ไปก่อนเลย นั่นไงไปเชียร์
มือติดจมูกนะ โอ้ย
กล้องเต็มเลย
กดใช่ไหมกดใช่ไหม
กดใช่ ไป
เก่งมาก สุดยอด มาทางไหน ฮะเอามา เดี๋ยวไม่เคยเห็นจริงหรือเปล่า
เปียกปานลูกหมาตกน้ำเลยทีนี้ <laughs> เอาทุกคนเมื่อกี้นี่ครับไปกระโดดนะ ไปกระโดดอันนั้นเทิงว่าแหละไต่ขึ้นไป โอ้ยกองเชียร์เต็มเลยแบบโอ้ยตื่นเต้นแน่ทุกคน คุณน่ะโดดอันนั้นแหละเมื่อกี้นี่เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะคลิปเล็กๆน้อยๆทุกคน พอเป็นเรียกน้ำย่อย ตอนนี้ก็คือเจ็บบ่าเลยเพราะว่าเขาลงผิดท่าโดน เขาลงผิดท่าเลยก็เลยเจ็บบ่าแน่ แต่ก็ถือว่าม่วนดีทุกคนประสบการณ์ครั้งแรกนะที่โดดอันนั้นทุกคนไม่เคยโดดก็ได้โดดนะ
หัวลงเลยคนนี้นะ
เอาหัวลงเลย
เออเอาหัวลงลอยขึ้นมาเลย
เอ้ย น่ากลัวมากเอาหัวลง โอ้ ตากล้องเต็มเลย เอาเนี่ยทุกคนบูรกูลนะเมืองวังเวียงทุกคนมาลินมาเที่ยวได้ทุกคน
ขึ้นไปมองลงมาข้ามแนวดิ่งเนี่ย
โอ้ย เลิกแหงเลิกแหง
เอานักโดดไปแล้ว
โอ้ยปวดบ่าเลยทีนี้
นี่ปี
ประสบการณ์ครั้งแรกคนน่ะโอ้เสียดายน้องไอซ์บริโดดน้ำโอ้ย
โดดแล้ว พอแล้วครั้งเดียวพอ
โดดน้ำกัน โดดน้ำเดียว
แค่เดียวพอ
ฝากทุกคนประมาณนี้จ้า วันนี้ก็ถือว่าได้เวลาที่เราจะได้เดินทาง กลับประเทศไทยแล้วนะ จะได้กลับประเทศไทยเลย เราจะข้ามด่านประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มยังไงทุกคนเพราะว่าด่าน รถมันปิดดนเนาะปิดดนอยู่ ไป เดี๋ยวกลับประเทศไทยกันทุกคน นี่แหละ
นี่
เอาทุกคนก่อนที่เราจะได้ข้ามไปที่ฝั่งหนองคายทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ประตูไซเนาะ ก่อนที่เราจะข้ามฝั่งเราก็ได้มา ถ่ายรูปนะมาเบิ่งบรรยากาศยามค่ำคืนอยู่ที่ประตูไซทุกคนตอนนี้ก็คือน้ำพุกำลังเต้นระบำเลยตอนนี้นะ นี่ว้าดงามดีทุกคน กระเดือไปครั้งแรกนะที่เรามาในช่วงกลางคืนทุกคนเพราะว่ามาแต่เถื่อก็มาตอนแรงๆเนาะ แต่อันนี้มากลางคืนเลยอ่ะนี่น้ำพุกำลังเต้นระบำเลยทุกคน งามหลาย เอาทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ด่านนครหลวงเวียงจันทน์นะจ๊ะเมื่อกี้เราจำเอกสารไปแล้วเรียบร้อยทุกคนปาดนี่ผู้โดยสาร นั่งรถบัสน่าจะมีแต่3 คนใช่ไหมมั้งนี่ ไปซื้อข้างนอก ไป หรือว่าเราจะเป็น VIP เนี่ยมี3 คน รถเมล์คันเนี่ย <laughs> จุดบริการรถโดยสาร ค่ารถโดยสาร เอาทุกคน 20,000 30 บาท โอ้ ทุกคนค่ารถโดยสารคนละ 20,000 หรือว่า30 บาทไป เขาจะไปเจ้าจะไปแล้ว ไป โอเคไป โอ้มีคนอยู่เห็นว่ากันด้วย มีคนอยู่
ใจดีให้เขานั่ง
เออเออไปไปเขาขึ้นไป
ว่าตอนนี้ใจดีแล้ว
โอ้ชิลมากเลยอะ โอ้ครั้งนี้เราได้นั่งนะเนี่ย ปกติเราไม่ได้นั่ง เราจะยืน เออเอา ไป
เอาเขารอแล้ว
เขารอเราเนาะ
เขารอ
อ๋อพี่เพลงกับโลเฮานี่เอง เออ
หนูเป็นคน
ใจดีมากเลยอะ ใจดีมากเลยรอเราด้วย
เขารอเจ้าของจ้างมาอยู่
เอาเหรอ
ใช่ รถออกเลยหนูนั่งปุ๊บออกเลย
น้องไอเป็นเจ้าของรถบัสวะ เขาน่าจะฮอตก่อน
ใจดีให้เขานั่ง
เขาน่าจะฮอตก่อน ป่ะทุกคนเดินทาง ข้าม สะพานมิตรภาพแห่งที่หนึ่ง ไปหนองคายกันจ้า อันนี้อย่างคาสิโนอะ คาสิโน